พูดเลยว่าวันนี้งานใหญ่มากมากที่สุด เพราะว่าเราไปเช่าบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ <laughs> เพื่อที่จะเก็บของทั้งหมดแล้วบ้านของเราเนี่ยก็จะได้โล่งขึ้น เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะว่าบ้านเช่าของเราเนี่ยคือมันใกล้กับบ้านเรามากแค่ไหน แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ KFC สำหรับวันนี้นะใครหิวแล้วบ้างใครหิวมากมาม่าบอกเลยว่ามาม่าหิวมากไปเข้าไปกินข้างในกัน สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ พูดเลยว่าวันนี้งานใหญ่มากมากที่สุด เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะรกมาก รกไม่ไหว
คือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าลูกชายเสื้อผ้าเพตันเสื้อผ้า painting ของ painting ของพีต้าของเพตันคือมันมวลรวมกันแล้วเนี้ยมันไม่มีที่เดิน มันไม่มีที่หายใจ คนเนี่ยแทบจะต้องไปเดินนอกบ้านอยู่แล้ว
ทางเราก็เลยแบบคิดมานานว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นดี เราก็เลยตัดสินใจได้แล้วว่าเราไปเช่าบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ <laughs> ไปเช่าบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็เดินไปประมาณ3ก้าวเพื่อที่จะเก็บของทั้งหมดแล้วบ้านของเราเนี่ยก็จะได้โล่งขึ้น เพราะฉะนั้น EP นี้เราจะพาไปดูบ้านเราก่อนที่จะมีบ้านเช่าหลังนั้นว่าลักษณะของบ้านหลังนี้เนี่ยมันเยอะแยะตะแปติชึ่งแค่ไหน แล้วก็วันนี้นะคะเรา import ทีมงานมาช่วยแบบมากมายทั้งป้าทุมป้าหน่อยลุงเชื่อมลุงชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่แรงแข่งขันมันต้องเสร็จค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูก่อนเลยว่า before เป็นยังไง ตามมา และนี่นะคะคือห้องแรกที่จะพามาบุกให้ดูว่า มันควรต้องเช่าบ้านจริง มันควรต้องเช่าบ้านจริงก็คือ ห้องนี้ มันคือจะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมด ทั้งหมดก็คืออันนี้ของพีต้าเพตา painting ของมามาด้วย แล้วก็ราวนี้เดินตามเข้ามาเลย ราวทั้งสองฝั่งนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้ามามาทั้งหมด ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ยังมีราวนี้อีกที่น้องแอ่นโค้งไปแล้ว แล้วก็มีในส่วนของภายในตรงนู้นนะคะ ที่เรา built-in เป็นชั้นแบบเยอะมากๆแบบทุก part ของห้องก็คือเป็นชั้น แต่มันก็ยังไม่พอ และฝั่งนี้ก็คือเป็นชั้นเหมือนกัน ก็เรียกว่าทั้งห้องเนี่ยเป็นชั้นหมดแล้ว แต่ก็คืออะไร ก็คือเรียกได้ว่าทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นชั้นเป็นเก็บของเป็นเสื้อผ้าไปหมดแล้ว แต่พวกเราที่ยกได้เช่นอันนี้ อันนี้ อันนู้น อันนั้น เราจะ move ทุกอย่าง แล้วก็กระเป๋าเดินทางทั้งหมดไปบ้านเช่ากันค่ะ อ่ะ ห้องที่1เดี๋ยวตามไปดูต่อไป ระหว่างทางที่จะเดินไปห้องเก็บของ2นะคะ ก็คือจะเห็นแบบพวกกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกแบบไม่มีที่อยู่เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันไม่โอเค
ต่อไปเราจะพาไปดูห้องเก็บของ2ก็คือเป็นทางโซนนี้นะคะ ตามข้าพเจ้ามา
โซนนี้แหละ โอ๊ยเจอ สาวงาม สาวงามแห่งอำเภออะไร
โนนสูง
โนนสูงจ้า นี่ค่ะ เราเห็นของงามๆไปแล้ว เดี๋ยวเราจะแพนไปให้เห็นความจริง 5 4 3 2 1 พรึบ <laughs> นี่นะคะ คือโซนเก็บของ เดี๋ยวจะพาไปดู คือเป็นโซนเก็บของที่แบบ มันคือแบบเอาจริงๆ ก็คืออันเนี้ยคือโละไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็ยังไม่หมด มันก็ยังเยอะอยู่ แล้วมันก็ยังแบบเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด เขาเรียกว่าแบบ เรียกว่าโกดังญี่ปุ่นน่ะเนอะเอามาร้านญี่ปุ่นมือสองก็คือประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะย้ายของที่ไม่ค่อยได้ใช้ไปไว้บ้านเช่าทั้งหมดเหมือนกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็ลักษณะความรกๆแบบเนี้ย คือมันแบบ มันไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหนอะก่อนหน้าเนี้ยมันก็แบบดูดิ จะทิ้งไปก็ยังไงอยู่แทมโพลงโพลิน หมวกเมิกตะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เยอะไปหมดอะก่อนที่จะเดินไปถึงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีโซนแบบเนี้ยของกระปุกกระปิ๊บเป็นรถเข็นที่เพนติ้งใช้อะไรอย่างงี้ แล้วก็มัน study room ก็คือแบบ มันก็จะมีของบางอย่างที่แบบไม่ได้ใช้อย่างเหล่าเสื้อกันหนาวที่เราเพิ่งไปเที่ยวกลับมาเป็นต้น มันก็คือยังไม่ได้รับการแยกแยะเพราะเราต้องไปส่งร้านซักแห้ง ต่อไปหรือเนี่ยคาซงคาซีที่แบบไม่ได้ใช้หรือว่าแบบกล่องของเด็กๆที่มันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเยอะไปหมดอะทีนี้เดี๋ยวตามไปดูข้างนอกกัน มาถึงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้คือสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะต้องย้ายไปบ้านนู้นนะ ก็คือเนี่ยแบบเหล่าเตาอบเก้าองเก้าอี้ใดๆ แล้วก็แบบเนี่ยตู้ที่มันแบบไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวเรามาคิดอีกทีว่าเราจะเอาของย้ายไปบ้านนู้นไหมตู้อันนี้ แล้วก็มีเนี่ยพวกข้าวของสต็อกรถตัดหญ้ากล่องต่างๆ ที่มันใหญ่เบ้อเริ่มเทิมอะไรอย่างงี้ ก็คือทั้งหมด ถ่าย before ไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยว after เนี่ยมันจะแบบเรียมเรเรไรมากๆ เพราะเราจะย้ายทุกอย่างไปบ้านนนค่ะ โอเค ตอนนี้คือพาทัวร์ before ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ระหว่างทางมันจะสนุกสนานแค่ไหน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะว่าบ้านเช่าของเราเนี่ยคือมันใกล้ กับบ้านเรามากแค่ไหน ก็คืออันนี้บ้านเรานะ แล้วก็เราก็เดินไปปุ๊บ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 นี่เลย หลังนี้เลย ใกล้มากรั้วเขียวๆหลังคาฟ้าอันนี้ เราก็ถึงแล้วตอนนี้ของทุกอย่างกำลังเดินทางมา แล้วก็นี้นะคะคือข้างในบ้านเราเนี่ยได้มาเตรียมชั้นไว้แล้ว6ชั้น ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่พอ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะเราก็มีประมาณนี้ไว้ก่อน แล้วก็เนี่ยบ้านมันกว้างมาก
A few moments later.
เรื่องราวก็คือนะคะ ตอนนี้เราก็จัดไปได้แบบกรุบๆเบาๆ แต่ว่ามันใกล้จะเที่ยงแล้ว หวานคิดว่าเนื่องจากว่าลุงเชื่อมลุงชาติป้าทุมป้าหน่อยเนี่ยเขาแบบตั้งใจทำมากเมื่อกี้เราก็เลยให้เขาโหวตว่าเขาอยากกินอะไร ปรากฏว่าทุกคนโหวตเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากกินอะไรทายสิคะ สิ่งที่ลูกๆชายสองคนของดิฉันจะต้องกรี๊ด KFC เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหวานจะพาเด็กๆ ไปกิน KFC ก่อน แล้วก็ไปซื้อของอาหารเที่ยงมาฝากลุงเชื่อมลุงชาติป้าทุมป้าหน่อยด้วย แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันว่าบ้านเราจะเป็นยังไงต่อไป จริงก็คืออยากจะบอกว่าดูเหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะ แต่ว่าทางนี้ก็คือหิวมากเหมือนกัน ไปหาอะไรกินก่อนนะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ KFC ไม่ต้องถามเลยว่าสาขาอะไร อยู่ที่สาขาอะไรครับ
เอ็ม
นี่มาจะเล่าให้ฟัง เด็กๆรู้ไหมว่าการจัดบ้านเนี่ยมันเหนื่อยมากๆ ถ้าเราไม่มีลุงเชื่อมลุงชาติป้าทุมป้าหน่อยมาช่วยเราจัดบ้านวันนี้นะ พูดเลยว่า สลบ ถ้าให้พีต้าเพตันจัดการกันเองสองคนเอาไหวปะ ของเยอะมากอะไหวปะขนไปขนมาขนไปขนมา
จะสลบแน่นอน
สลบแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักแบ่งปัน แล้วก็ส่งต่อความรักไปให้กับลุงเชื่อมลุงชาติป้าทุมป้าหน่อยเหมือนกับที่เขาอะช่วยเหลือเรา แล้วก็ดูแลเราแบบดีที่สุดถูกต้องไหมคะ อย่างเช่นการซื้อ KFC แสนอร่อยไปฝากเขาไง
เย่
ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งนี่ KFC เขายังมีแคมเปญนี้อยู่เลย มื้ออิ่มท้องให้น้องอิ่มใจแคมเปญเนี้ยก็คือใครเนี่ย
พีต้า
ใครเนี่ย
พีต้า
อันนี้ก็คือแคมเปญเนี้ยยาวไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะ ใครหิวแล้วบ้าง ใครหิวมาก มาม่าบอกเลยว่ามาม่าหิวมาก ไปเข้าไปกินข้างในกัน
เย่
แค่เราสั่งชุดที่ร่วมรายการทาง KFC เขาก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปร่วมบริจาคให้กับทารกที่เป็นโรคหัวใจพิการขั้นวิกฤตตั้งแต่กำเนิด ในโครงการหนึ่งหัวใจสู่ชีวิตใหม่กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก นอกจากลุงๆป้าๆจะได้กินของอร่อยแล้ว พวกเราก็ยังได้ร่วมแบ่งปันและมอบความรักให้กับคนอื่นๆ ได้อีกด้วยค่ะ อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจได้ทำบุญร่วมกันไปกับ KFC ด้วยค่ะ ไหนเด็กๆบอกสิว่า ถ้ามาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาต้องมาที่ไหนครับ
เอ็มปา
มีอะไรบ้างในห้างนี่ดีไหมต้องมาเลยนะ มีหลายอย่างเลยนะ อิ่มครบเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจค่ะ มาก็คือมีทุกอย่างใช่ไหมเยี่ยม อร่อยไหมคะ <laughs> สู้ๆเด้อยังอีกยาวไกลหนทางอ่ะ
A few moments later.
และตอนนี้นะคะ ก็เวลาผ่านไปเร็วมากวันนี้คือแบบ จะ5 โมงเย็นแล้ว ลุงเชื่อมกับลุงชาติจะกลับแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้บ้านอะได้ไปถึงไหนแล้ว ก็พูดเลยว่าวันนี้เอาจริงๆมันคงยังไม่เสร็จทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวหวานจะให้ไปดูก่อนว่าของที่ย้ายมาทั้งหมดอะมันคือเยอะขนาดไหน คืออะไร อันนี้คือโกดังของมือสองหรือเปล่า โกดังญี่ปุ่นหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนั้นคือกระเป๋าเดินทางทั้งหมด ก็คือย้ายมาอยู่ตรงนี้ อันนั้นคือเซ็ตเสื้อกันหนาวทั้งหมด
Oh my god.
เดี๋ยวเราต้องขึ้นมาจัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ข้างบนชาดา โซนเสื้อผ้าของเราจ้า ต่อไปนี้เราจะมี เสื้อผ้าทำอะไรก็ได้แล้ว <sighs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้ ร่างกายของทุกคนถามลุงชาติลุงเชื่อว่าเหนื่อยไหม <laughs> ไม่เหนื่อยแล้วครับ มันล้า เราจะคงจะต้องตัดจบกันเท่านี้ก่อน ก็คือในการก็คือย้ายของมาไปบ้านหลังนี้ EP ต่อไปจะมาดูก็คือในส่วนของการจัดระเบียบว่าอะไรต้องอยู่ตรงไหนในบ้านนี้ แล้วก็จะพาไปดูว่าบ้านนู้น หลังจากที่ย้ายของมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย บ้านเราจะอยู่ในสภาพที่แบบ ว้าวซ่าแค่ไหน รอติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย